ปีนี้บรรยากาศของการคัดเลือกทหารกองเกินกลับมาอีกแล้วนะครับบรรยากาศการจับใบดำใบแดงเป็นอย่างไรบ้างคึกคักขนาดไหนให้ไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกกัน เป็นภาพการคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ว่าการอำเภอวัดโบสถ์ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้เนี่ยมียอดทหารกองเกินมาคัดเลือกเพื่อเข้ากองประจำการจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนโดยคัดเลือกเข้าประจำการจำนวน ห้าสิบห้า นาย ในจำนวนนี้มีนายชัยสิทธิ์หรือว่าน้องไข่มุกซึ่งเป็นสาวประเภทสองด้วยเจ้าตัวก็บอกว่ามาคัดเลือกทหารเป็นปีแรกก็มาทำตามขั้นตอนนะมาแจ้งตามขั้นตอนเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยเอาใบรับรองแพทย์มาให้ด้วยทางแพทย์จะได้รับรองเพศสภาพอีกครั้ง ส่วนที่มีกระแสว่าจะมีการรับเพศทางเลือกเพื่อเข้ารับราชการทหารส่วนตัวน้องไข่มุกก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เห็นด้วยเพราะว่าเป็นสิทธิเท่าเทียมกันแต่ขอให้มีการแต่งกายในเครื่องแบบทหารหญิงและทำงานในส่วนที่ใช้แรงงานไม่หนักจนเกินไปไปฟังน้องไข่มุกครับ
เข้าไปทำให้เขาในมุมมองของหนูนะคะ ถ้าเขารับเพศสภาพที่แบบว่าเราเราแต่งแบบนี้ได้แล้วเราแบบว่าสามารถเข้าไปทำให้เขาได้แบบว่าทำเอกสารทำพวกปฐมพยาบาลอะไรพวกนี้สามารถทำให้เขาได้ค่ะ ประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าถ้าจะให้ไปแบบพวกแบบฝึกหนักๆนี้หนูไม่ไหว ในความคิดหนูนะคะ
สำหรับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปจนกว่าการตรวจเลือกจะแล้วเสร็จแต่จะไม่เกินวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ครับ